คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความล้มเหลว เขาต่างกันอย่างไร โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ ในงานประจำหรือในงานต่างๆ ที่เราได้รับมอบหมายมา มันอาจจะมีหลายงานหรือบางงานที่ไม่พึงปรารถนาที่ตัวเราเองไม่มีความต้องการ อาจจะเป็นความเหนื่อยล้า อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ หรืออาจจะเป็นเพราะสุดขีดความสามารถที่เราเองพึงจะทำกับมันได้ คนที่ประสบความล้มเหลว เขาจะล้มเลิกการทำงานเหล่านี้ทันที แล้วอาจจะปฏิเสธโยนให้คนอื่นทำต่อเมื่อเขาเองไม่อยากจะทำกับมัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์เบื่อหน่าย อารมณ์ไม่ชอบ อารมณ์ขุ่นมัว หรืออารมณ์ต่างๆ อะไรมากมายอย่างไรก็ตาม เหมือนกับคนที่ประสบความล้มเหลว แต่เขาจะไม่เคยคิดที่จะล้มเลิกในการทำให้มันจนสำเร็จภารกิจ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับ มันเป็นคู่ขัดแย้งกันระหว่างคนที่ล้มเหลวกับคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไปต่อทั้งๆที่เขาไม่มีความพร้อม หรือเขาไม่มีความต้องการอยากจะทำมัน แต่เขาต้องทำ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องผ่านบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปได้จนถึงบันไดของความสำเร็จนั่นเอง แล้วคุณนะครับ วันนี้เจอปัญหา เจออุปสรรค เจอความน่าเบื่อหน่ายอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วคุณทำอย่างไรครับ คุณลุยกับมันไหม คุณทุ่มเทกับมันไหม คุณลองดูนะครับว่าลองทุ่มเทกับมัน ลองลุยกับมัน แล้วคุณนะครับ จะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในอนาคต จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ